ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สายขนาด ยี่สิบ โวลต์ของ Puma นะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นรุ่น จี ที แปดศูนย์สองศูนย์ จี บี เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเทียบกับเจ้าตลาดอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับ กับราคาไม่ถึง สองพัน นะตัวเนี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สายขนาด ยี่สิบ โวลต์ของ Puma นะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นรุ่น จี ที แปดศูนย์สองศูนย์ จี บี เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเทียบกับเจ้าตลาดอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับ กับราคาไม่ถึง สองพัน นะตัวเนี้ย แต่ถ้าเทียบในเรื่องของราคาผมว่าสู้ได้นะ อย่างเช่นตัวเจ้าตลาดอย่าง Makita เนาะ ก็จะอยู่ประมาณ สามสี่ พัน อัพนะครับ แต่ตัวเนี้ยไม่ถึง สองพัน เดี๋ยวเรามาดูว่า คุณภาพหรือว่าความแรงใช้ได้ไหมนะครับ อ่ะ นี่ตัวกล่องก็ให้มันเป็นกล่องเป็นกระดาษแบบนี้เลย ภายในก็จะ ให้อุปกรณ์ตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นบางใบงานดีเลยนะ พลาสติกหนานะครับ ตัวแข็งแรงดี นี่ก็คู่มือ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ประมาณนี้ ว้าว ผมชอบมากเลยครับ ตัวเนี้ยเขาให้ตลับเอ็นมาให้แบบเยอะแบบเยอะจริงๆอ่ะ หกชิ้น หกตัวนะครับ ดูดิ แล้วก็มีล้อมาให้ด้วยนะ แล้วตัวนี้ก็เป็นกาดบังนะครับ กับตัวประแจหนึ่งตัวสำหรับอุปกรณ์นะครับ มีประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบตัวกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเราก็จะประกอบตัวก้านก่อนนะ ตัวก้านนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันมีบูทตรงนี้อยู่นะครับ ให้เอาออกได้เลยนะครับ อย่างนี้ เสร็จแล้วก็เอาสวมใส่นะครับ อ่ะ สวมใส่ลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ ปลดออกนะครับ แล้วก็ลูดมาเลย อ่า ลูดให้มันสวมเข้ากับตัวปลอกด้านบนนะ เห็นไหม อย่างนี้ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนหา อ่า มันจะมีตัวล็อกมันอยู่นะครับ เสร็จแล้ว ให้เอาตัวไขควงนะครับ ตัวที่มาแถมมาให้เนี่ย ขันให้แน่นเลย อ่า แค่นี้เองมันก็จะล็อกอยู่ไว้แล้ว อ่า มันก็สามารถปรับยืดระยะได้นะครับ ตรงนี้ได้ ปรับ ตรงนี้ได้นะครับ อ่า อันนี้คือตัวก้านนะ ที่เหลือเดี๋ยวเรามาประกอบตัวบางใบกันต่อเลยนะครับ ตรงใบก็จะให้มาเป็นแบบนี้ ลักษณะการใส่นะครับ ก็คือมันจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ แบบนี้นะ ครับ วางอย่างนี้แล้วเราก็เสียบลงไปเลยนะ แล้วก็ดึงตัวเหล็กมาครับ ให้มันล็อกปึ๊บ อย่างนี้ เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือเราก็จะมีรูสกรูตรงนี้อยู่นะครับ ก็ใช้สกรูที่มันแถมมาให้นี่แหละ ขันเข้าไปเลย อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวเอ็นก็ปลดออกได้เลย ชึบ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ อ่ะ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นตัวล้อนะครับ ก็เอาสวมทางด้านข้างนะ จะมีตัวล็อกอยู่นะครับ ก็คือสวมจากทางด้านบนแบบนี้ แค่นี้เองนะครับ เรียบร้อย นี่คือหน้าตาของตัวเครื่องตัดหญ้าหรือว่าเล็มหญ้าของ Puma นะ อันดับแรกที่อยากจะพูดถึงเลยก็คือเรื่องของน้ำหนักเนี่ย ตอนนี้ผมยกตัวเนี้ยเบามากนะครับ น่าจะประมาณ หนึ่งกิโลอ่ะ ยังไม่รวมแบตเตอรี่นะ อ่า แต่ถ้าผมสวมแบตเตอรี่นะครับ ขนาด ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์ตรงนี้เข้าไปก็จะอยู่ประมาณ สอง กิโลนะครับ นิดๆ บวกลบนิดหน่อยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเครื่องตัดหญ้าที่เป็นน้ำมันก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดแปด โลอ่ะ ซึ่งอันเนี้ยแค่ สอง กิโลเบามากนะ ในเรื่องถัดมาก็คือในงานประกอบหรือว่าวัสดุโอเคเลยใช้ได้นะครับ อยู่ในเกรดดีด้วยซ้ำงานประกอบค่อนข้างที่จะเนียนสวยเลย วัสดุก็ดูแบบแข็งแรงมากนะครับตัวนี้ เนี่ยดูดิ ผมว่าสวยนะ ถ้าเทียบกับราคา สองพัน นี่น่าจะเกินไปเลยนะครับ ใช้งานง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่เราสวมแบตเตอรี่นะ นี่ กดลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดสวิตช์ตัวสวิตช์จะมีตัว safety มาให้ด้วยก็คือด้านบนนะครับ ตรงนี้ อ่า ถ้าเราไม่กดมันก็จะไม่เปิดนะครับ ก็คือต้องเลื่อนแล้วก็ปิด แบบนี้ ถัดมานะครับ ตรงปุ่มตรงนี้นะ สามารถปรับองศาของด้ามจับได้นะครับ ก็คือ เก้าสิบ องศาหมุนได้ด้านเดียวนะ คือด้านนี้ แบบนี้เลย นี่คือสุดละ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็คือเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราต้องการจะใช้ล้อนะครับ เพื่อที่จะตัดขอบนะครับ แบบนี้นั่นเอง อ่า สำหรับตัวนี้นะ ถัดมานะครับ ตรงด้ามจับ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลย สุดนะครับ แบบนี้ ถัดมาก็คือจะเป็นตัวนี้กว่ายืดความยาวนะครับ ปรับสั้นสูงยาวได้ตามใจนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ตัดได้สบายนะ ยังเหลือด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ผมต้องปรับลงอีกต่างหากนะ สำหรับในเรื่องของความยาวนะครับ ส่วนในเรื่องขององศาของหัวเครื่องตัดหญ้าก็จะปรับได้ประมาณนี้ ไม่ได้ปรับได้เยอะมากนะครับ เนี่ย นี่คือสุดละ ประมาณนี้เลย อ่า อย่างนี้ ตัว N นะครับ ก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ หรือว่าถ้ามันค้างหรือว่าตัว N ดึงไม่ออกนะครับ มันก็จะมีปุ่มตรงเนี้ย เนี่ยให้เรากดนะครับ มันก็จะดึงตัว N ออกมาได้ เห็นไหม แบบนี้นะครับ ถ้ามันยาวเกินไปนะครับ เราก็สามารถเปิดเครื่องแล้วหมุนได้เลย มันก็จะตัดด้วยใบมีดเองเลยนะครับ ความยาวนะ ประมาณนี้ ถือว่าโอเคเลยในเรื่องของฟังก์ชันที่ให้มานะครับ ผมว่าครบครันนะ ในสำหรับเครื่องเล็มหญ้าตัวหนึ่งอะ มานี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่า ว้าว แรงนะ แรงแรงนะครับ แบบนี้เลย อ่า แต่เท่าที่ดูตัวนี้จะไม่มีเบรกมาให้นะครับ สำหรับใครที่ซีเรียสในเรื่องเบรกก็อาจจะลองลองดูกันนิดนึง แต่สำหรับผม ผมไม่ซีเรียสนะ เพราะว่าเป็นเครื่องเล็มหญ้าเฉย มันไม่ถึงกับอันตรายขนาดนั้นนะครับ ความแรง ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่มีสายสะพายมาให้นะอ่าเพราะด้วยในเรื่องของน้ำหนักที่มันเบาอยู่แล้วก็เถอะนะครับ แต่ใครที่ซีเรียสในเรื่องของการสะพายตัดอย่างเงี้ยอ่าตัวนี้ไม่มีมาให้นะครับ อาจจะลองลองไปหาซื้อกันเอง ในส่วนของสเปคตัวนี้คร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด ยี่สิบ โวลต์นะ มีความกว้างของการตัดระยะการตัดอยู่ที่ สามร้อย มิลนะครับ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดความเร็วรอบหรืออะไรต่างๆ ผมก็จะขึ้นให้ตามนี้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวลองตัดกันเลยดีกว่า ลองกับหญ้าตรงนี้เลยนะ อันนี้เป็นหญ้าสนามนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูความแรง เห็นไหม ดีเลยใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมตัดแบบหนักๆเลยเห็นไหม ตัดแทบจะแบบ เห็นพื้นดินแล้วอ่ะ เออ สบายเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองตัดกันแบบยาวๆดู อ่า ประมาณนี้หายห่วงนะ ใครที่จะเอาไปตัดพวกหญ้าสนามสบายเลยครับ แต่จากที่ผมลองเมื่อกี้ไปสักพักหนึ่งด้วยที่มันไม่มีสายสะพายก็แอบเมื่อยแขนอยู่นิดนึงนะ ข้างเนี้ย เออ อาจจะต้องแบบ หาการปรับหาให้มันแบบถนัดมือที่สุดอะมันถึงจะไม่เมื่อยนะครับ ให้ผมลองตัดแบบเนี้ยรู้สึกว่าเมื่อยอยู่นะ ด้วยที่มันไม่มีสายสะพายที่แบบช่วยได้ โดยที่ตัวนี้มันก็จะมีตัวล้อมาให้ใช่ไหม ก็คือเราสามารถใช้ในตอนที่เราต้องการตัดขอบได้นะครับ พวกขอบถนนขอบบ้านอะไรอย่างเงี้ย อันดับแรกนะครับ ให้เราปรับนะ ตัวด้ามจับไปที่องศานี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ในลักษณะการใช้งานแบบนี้ ถ้าความยาวใครไม่พอสามารถยืดให้มันสุดได้นะปึ๊บ อันนี้ผมยืดให้สุดเลยนะครับ ผมก็จะได้ท่าที่สบายหน่อย ประมาณนี้ โดยรวมแล้วนะครับ จากที่ผมได้ไปลองตัดมานะครับ โดยส่วนตัวผมผมก็มีโอกาสได้ลองหลายแบรนด์เหมือนกันนะ พวก Makita DeWalt อะไรอย่างเงี้ย ตัว Puma ตัวเนี้ยในราคาไม่ถึง สองพัน หรือว่า สองพัน กว่าบาทเนี่ย ซึ่งถือว่า โอเคเลยในเรื่องของความแรงนะครับ ด้วยที่มันเป็นเครื่องตัดหญ้าขนาดเล็กอ่ะ มันไม่เหมาะอยู่แล้วนะครับ ที่เราจะไปตัดหญ้าที่มันแบบหนักมากนะครับ ก็จะเหมาะประมาณนี้แหละ หญ้าสนาม หญ้าอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยใครที่จะซื้อไว้เล็มหญ้าภายในบ้านหรือหมู่บ้านจัดสรรอะไรเงี้ยจะดีมากเลย ถ้ารวมแบตก็จะอยู่ประมาณ สี่พัน น่ะนะครับสำหรับตัวเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ แต่ว่าตัวเปล่าประมาณ สองพัน นะถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับ ถ้าเป็นเจ้าตลาดพวก Makita หรือว่า DeWalt ต่างๆ ก็จะอยู่ประมาณ เกือบหมื่นแล้วนะ เกินครึ่งหมื่นแล้วนะครับ ถ้าพร้อมใช้งานสำหรับ Puma ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับทางด้านของฟังก์ชันการใช้งานไม่ต้องห่วงเลย Puma ให้มาแบบครบแล้วนะ ใช้งานได้เท่าที่เครื่องตัดหญ้าหรือว่าเครื่องเล็มหญ้าตัวหนึ่งจะใช้งานได้แล้ว ส่วนในเรื่องของที่ผมไม่ชอบเลยก็คือ เสียอย่างเดียวไม่มีสายสะพายมาให้นะ อาจจะเป็นโดยส่วนตัวของผมเองแหละที่ชอบนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่มีอ่ะมันรู้สึกใช้มืออย่างเดียวอ่ะมันรู้สึกเมื่อยนะมันไม่มีสายสะพายที่ช่วยประคองด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะ ผมแนะนำเลยนะครับ ใครที่จะซื้อไว้เล็มหญ้าอ่อนๆประมาณนี้ตอบโจทย์มาก ถ้าใครสนใจตัวนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดหรือว่าสั่งซื้อได้ที่หน้าเว็บได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับผม